สวัสดีครับ OHM TOYs Channel นะครับ วันนี้มี The Juggernaut มาให้นะครับ หรือ The Hank นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่สะใจ <laughs> จริงๆครับ สูง สี่สิบ กว่าเซนนะครับ ตัวนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีให้มารีวิวนะครับ อ่า ก็เป็นตัวที่ อ่า หลายๆช่องนะครับ รีวิว เพราะว่าความใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่แปลกใจทำไมราคาตกนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของลูกเล่นนะครับ หรือว่าในส่วนของอ่าการเปลี่ยน part ต่างๆ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าดึงดูดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูกล่องกันครับ กล่องด้านหน้านะครับ ก็ก็เป็นรูปลางๆนะครับ ในส่วนของหัว Juggernaut นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปตัวเหล็กนะครับ ข้างหลังก็เป็น X-Men นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจในส่วนของ part กล่องนะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ครับเปิดออกมาก็มีตัว Juggernaut นะครับ ยืนยืนอยู่นะครับ แล้วก็มือแถมให้สองคู่นะครับ ครับในส่วนของเสื้อที่ใช้เปลี่ยนนะครับ ก็ทำไมดูเก่าเหลือเกิน <laughs> หรือมันเป็นรอย damage จริง ๆ หรืออาจจะไปทำเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ทำเป็นแบบรอย damage ขาดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ให้มาสองข้างนะครับ ก็มีที่หนีบมาให้ด้วยลืมบอกไปนะครับ ที่หนีบไว้เปลี่ยนเสื้อนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมอีกก็คือมือ มือหนึ่งคู่นะครับ เป็นมือแบนะครับ มือบีบคอ texture ลาย texture ต่างๆ ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ ก็โอเคนะก็เหมือนการ์ตูนมากกว่านะครับ ไม่ได้เหมือนมือคนจริงๆเท่าไหร่ นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นเลย เอาออกมาเลยนะครับ อย่างที่บอกครับช่องนี้ชอบรีวิวแนวตั้งนะครับ เพราะหุ่นตัวนี้มันอยู่แน่นติดกับกล่องเลยนะครับ หุ่นก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองโอ้เต็มจอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนคู่มือกัน คู่มือนะครับ ก็บอกถึงการเปลี่ยนเสื้อนะใช้ครีมนะฮะแล้วก็ ถอดถอดมือนะครับ หมดแล้วอ่ามีแค่นี้ นะครับ กระดาษก็ยับยับหน่อยนะ <laughs> อยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะครับ ครับก็ตัวใหญ่จริงๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงก่อนนะครับ ส่วนสูงของหุ่น ใหญ่สะใจขนาดไหน ส่วนสูงของหุ่นนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนนะครับ นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ก็ลืมบอกราคาไปตัวนี้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีได้มาอยู่ที่ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ มือสองนี่อยู่ ห้าพัน บาท <laughs> ตกราคาตกมากนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ มาดูในส่วนของอ่ารายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวหุ่นสวยงามมากหัวก็สวยงามจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้านะครับ ผมว่าเขาไปทำเพิ่ม <laughs> ทำรอย damage เพิ่มนะครับ นะครับ ต้องจับกล้องถ่ายเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอ่า ตัวใหญ่จริงๆ <laughs> ขยับยากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ครับในส่วนของด้านหลังนะครับ สวยสมจริงจริงๆนะครับ เหมือนคนยืนเบ่งกล้ามเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ใหญ่จริงๆ สะใจจริงๆนะครับ แต่ผมว่าเขาทำรอย damage เยอะไปไหม <laughs> เลอะกางเกงแล้วครับตอนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขากันครับ ในส่วนของการขยับหัวนะครับ ก็หมุนได้รอบนะฮะรอบรอบทิศทางเลยสามร้อยหกสิบองศา นะครับ แต่ถอดไม่ได้นะถอดไม่ได้ ตัวนี้ก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ ตัวปลอกคอเนี่ยนะ นะครับ แขนนะครับ ยกได้ ยกไปหนักไปฮะ หมุนได้รอบนะครับ นี่งอได้นะครับ งอได้นะครับ ยกได้นะครับ ติดเสื้อนะครับ ส่วนตัวตัวล่ะ หมุนได้ไหม หมุนได้นิดหน่อยติดติดนะฮะติดเอ่อ ต้องออกแรงด้วยนะ <laughs> นะครับ ขา ยกได้ไหมนะฮะ ยกเตะได้นะครับ งอได้นะครับ ได้เล็กน้อยนะครับ ได้แค่นี้นะฮะ นี่ครับ เท้าหมุนได้หมุนได้เล็กน้อยนะครับ หมุนได้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวลองยืนเทียบกับเดดพูลดู ครับลองเอาเดดพูลมายืน <laughs> นะครับ ยืนใกล้ๆนะฮะโอ้โหดูคนละไซส์เลยฮะตัวนี้สามสิบ สามสิบเอ็ดเซนนะครับตัวนี้สี่สิบเก้านะครับ คนละขนาดเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็มายืนเทียบกับธานอสนะครับธานอสตัว อ่า Endgame นะครับ แล้วก็ยืนเทียบกับธานอสภาคแรกๆนะฮะ ดูเป็นน้องๆไปเลยนะครับ ดูเป็นน้องๆไปเลยนะฮะ ก็โอเคครับ ผมว่าสวยงามดีนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ ลองดูครับ ผมว่าเข้าคู่ดีนะ ในเหมือนในหนังเลยนะครับ เข้าคู่เหมือนในหนังเลย เดี๋ยวเดดพูลยืนยืนหลบก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเสื้อให้ดูนะครับ เสื้อนะครับก็สามารถถอดได้เลยนะฮะ ดึงดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ ถอดเสื้อออกนะ แล้วก็บางคนก็ถอดนี้ออกก่อน แต่ว่ามันมันปลดตรงนี้ได้นะครับปลดตรงแขนได้ ครับจากการเปลี่ยนแขนแล้วนะครับดูแบบดุขึ้นมากเลยดูสวยงามนะครับเห็นกล้ามแขนนี่โอ้โหถูกใจมากเลยนะครับในส่วนนี้นะครับครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนมือดูนะครับว่ามันจะ น่ากลัวขนาดไหนนะครับ ครับจากการเปลี่ยนมือแล้วนะครับก็ดูแล้วโอเคนะเหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเปียบเลยนะครับแล้วก็เดดพูลยืนข้างๆนี่สวยสมจริงมากครับเหมือนเอาตัวละครมายืนข้างกันเลยนะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรหวือหวานะครับในส่วนของ อ่าการรีวิวนะครับ ในตัวนี้ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอาตัว ในส่วนของ Juggernaut มาให้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ ถ้ามีตัวใหม่ๆดีๆยังไงเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ